ไปทะเลแล้วรู้สึกดี เพราะไปกี่ทีก็ได้ยินว่าสู้ๆ วันนี้เราจะมาทำนายฝันเกี่ยวกับการฝันเห็นส้วม โถส้วม ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับตัวท่าน ฝันเห็นส้วม โถส้วมเนี่ยมักเกี่ยวข้องกับการถูกติฉินนินทา ถูกใส่ความ หรือหากคุณทำอะไรไปในทางเสื่อมเสีย ก็มีโอกาสที่จะถูกเปิดโปง เปิดเผย และอับอายได้ ในด้านของความรักเนี่ยจะอยู่ในความคลุมเครือครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นแฟนหรือว่ากิ๊กกันแน่ แต่ถ้าโสดเนี่ยความรักจะเด่น หรือว่าแฟนเก่าเนี่ยอาจจะมาขอคืนดี ในดวงด้านการเงินเนี่ยให้งดการลงทุนในธุรกิจใหม่ในช่วงนี้นะครับ คิดให้รอบคอบ และถ้าช่วงนี้เนี่ยเพื่อนมาขอหยิบยืมเงิน ก็มีเกณฑ์ที่จะไม่ได้คืนอย่างแน่นอน ถ้าไม่อยากเสียเพื่อนก็อย่าให้ยืมเลย คิดให้ดีครับ แต่ถ้าคุณนั้นฝันเห็นโถส้วมที่สะอาดมากเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับเพื่อนต่างชาติ หรือว่าเพื่อนต่างถิ่น จะนำโชคลาภมาให้ ในดวงความรักเนี่ยมักจะมาจากผู้ใหญ่เนี่ยแนะนำ แต่ถ้ามีคู่อยู่แล้วเนี่ยความรักจะเรื่อยๆ ไม่มีเรื่องที่ตื่นเต้นหรือว่าหนักใจอะไร ในดวงการงาน งานที่ได้รับมอบหมายเนี่ยจะสำเร็จและผ่านไปได้ด้วยดีครับ แต่ถ้าคุณฝันว่าส้วมสกปรก ตกส้วมหรือว่าส้วมเต็มเนี่ยช่วงนี้ก็พอจะมีโชคลาภอยู่บ้าง หรือว่ากิจการค้าขายเนี่ยจะดีขึ้น แต่ถ้ามีหนอนเยอะ มีอุจจาระเยอะเนี่ยก็จะเด่นในด้านของการมีโชคลาภ ด้านการเสี่ยงโชค แล้วก็จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ครับ ในด้านของความรักเนี่ยดวงความรักเนี่ยจะเด่นมาก อาจจะพบรักคนต่างวัย หรือว่าแฟนเก่าเนี่ยมาขอคืนดีด้วย แต่ถ้าฝันว่าโถส้วมแตก ส้วมพัง พูดอะไรเนี่ยให้ระวังคนเข้าใจผิดครับ อาจจะมีปัญหา มีความขัดแย้งกับคนในครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิด ในดวงด้านความรักเนี่ยก็มีโอกาสที่จะพบคนที่ถูกใจ หรือว่าเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรักก็เป็นได้ เลขมงคลของคุณก็คือ ฝากกดติดตามกดถูกใจถ้าหากคุณชอบเรื่องการดูดวง เรื่องคำทำนาย เรื่องการเสริมความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่าน กับผม lucky man สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ